สวัสดีครับอยู่ผมเมื่อกี้ในเกม Call of Duty Modern Warfare Remastered นะครับผม มาต่อเลย ที่แล้วนะครับผม อ่า เราเล่นเป็น ยู เอส เอฟ ซี นะครับผม ว้าว สแกน
Heavy fighting continued throughout the night as U S Marines continued to push towards the capital city in pursuit of Khaled al-Assad.
เอาออซัส เอาออซัส
Sporadic fighting can be heard as the bulk of al-Assad's forces fall back towards the presidential palace.
เชื่อออซัสดี กว่า ตัวละครแจ็คสัน อ่า มาต่อคลิปที่แล้ว มาต่อ part ไหนคลิปไหนไม่รู้อะที่ มันเราไปช่วยรถถังที่มีเพื่อนเราอยู่ครับ มา มีครูเลยรถถังเดียวครูมาสอนหนังสือทุย มันคนละครูกันนั่นครูที่แบบว่าพักพวกโหหนึ่งพันห้าร้อยแรงม้า โคตรแรงเลยรถถังหนึ่งพันห้าร้อยแรงม้า ก็รถก็รถยนต์ที่เราใช้อยู่เนี้ยมันแค่ หนึ่งร้อยแรงม้าเองนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยแรงม้าก็โคตรแรงเลย นะครับ ตอนนี้เราต้อง เออ เออ เออเออเฮ้ยเฮ้ย แหลกยิงแหลกยิงแหลก แล้วไปชิดปืนสั้น ระยะประชิดต้องปืนสั้นครับ ถนัดปืนสั้นในระยะประชิด หมดแล้วมั้งเอ้ยเฮ้ย เออ อันนี้คือเราไม่ได้เป็นโฟบนะครับ เราเป็นอีก คนหนึ่งนะ มา ระยะไกลต้องปืนกลครับ ระยะประชิดก็ต้องปืนสั้นอู้ ลืมกด อืมอืมมัน takedown ยากเนี่ยเกมเนี่ยคือแทนที่จะกด F take down มันกดตัว V โอ้มีแหลกเล็กน้อยฉากโหลดนะผมแต่ไม่เป็นไร ไม่ซีเรียส แล้ว เปลี่ยนเป็นระยะประชิดปืนสั้น ใครวะ นั่นใครวะ <laughs> เอ้ารถถัง พูดตัวเองเดียวชนเอ้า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 โอ้ มาดื้อๆอย่างนี้เลยเอ้าอะไรวะ ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วคือไม่ระยะประชิดละ มาระยะประชิดละ ระยะไกลก็ได้เว้ย มันคือปืนที่นอนได้หลับครับปืนที่เราใช้อยู่ว่าปืนกด นอนหลับไม่สนิทนั่นแหละฮะไม่ใช่นอนไม่หลับมันนอนหลับแหละแต่หลับไม่สนิท โอ้ มันมีกำบังของตัวเองแล้ว อืม ปืนนี้ใช้ดีจริงๆเลย ปืนชื่อว่าอะไรวะ เอ้า อืม เอ้ยเฮ้ย เฮ้ย หวัดดี อยู่ในนั้นอีก ระวัง เอ้ย อ่า โอ้โหโอ้โหโอ้ใจเย็น ใจเย็นพวก ตายเพราะไอ้นี่มาแล้ว เออ ไม่น่ามีแล้วมั้ง เฮ้ย มาอีกเพียบ เสียงปืนโคตรเพราะ อะไรฮะ จะทำลายรถถังเหรอฮะ นี่เลย เอ้ย โอ้ เพื่อนเรา เดี๋ยว เอ้ย อ๋อ ระเบิด ไม่เอาน้อยนา <laughs> เพื่อนเราโดนน้อยนา อยู่นั่น อยู่นั่น อ่า ตัวระเบิด เฮลโหล เห็นหัว เอ๊ะ อ้าว ว้าว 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 สวยแล้ว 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 อ่า ไป อ้าว ว้าว ไม่ดีแล้ว ไม่ดี เออ รีโหลดไปพร้อม แล้วก็ โอ้ โดนระเบิดแฟลช วิ่งเลย ระเบิดแฟลช จริงแล้วก็มีระเบิดแฟลชนะเนี่ย โอ้โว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 ้ ต้องใช้แฟลชละ ไม่ไหว ใช้แฟลชดีกว่า สี่ไหม ปาระเบิดแฟลช ก็หันไปทางอื่น เอ้ย ใช้ระเบิดแฟลชครับ ต้องใช้ระเบิดแฟลช อ่า จะโจมตีต้องใช้ระเบิดแฟลชก่อน ฮัลโหล โอ้โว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 ้ เดี๋ยวไปคิดเป็น เป็นปืนสั้น ดีกว่า เห็นกระสุน หมดแล้วใช่ไหม อ๋อ ตรงข้าม เปลี่ยนปืน ด้านบน อ๋อ โดนระเบิด ไม่มีใครว่า เอ๊ะ เห็นนะ โอ้ วิ่งอีกแล้วระเบิดแฟลช มันยิงอะไรกันวะ โอ้โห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  ปืนกลหนัก บนนั้นนี่เองอะไร เอ้ยติดคน โอ้ยโทษทีเพื่อนยิวให้ โอ้เพื่อนไม่ได้ตายเลย โอ้โทษทีนะเพื่อน มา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  นั่นน่ะเพียบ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  เฮ้ยเอ้ยด้านบนอืมเอ้ยเอ้ยเอ้ย หมอแล้ว อะไร อันนี้มีคนนึงอะไรเอ้า อยู่กันเพียบ อืม เอ้ยระเบิด อืม เอ้ยมันมาจากตรงไหนวะ เฮ้ยอืมเอาอะไรวะ เออ ทีมเวิร์กเออ <laughs> เออ อ่ากราดกราดกราดอะไรกันฮะ กราดให้หมด อะไรฮะ กราด กราดให้หมด ว้าวว้าวว้าวอ่าตายแล้ว อยู่ตรงนั้นใช่ไหมอยู่ตรงนี้ ข้างบนไม่มีนะ เห็นหัว เฮ้ยนี่ เห็นหัวเห็นเห็นชัดเลยเห็นชัดเจนเห็นชัดเจนเหมือนกันเห็นชัดเจนเลยไอเนี่ย เอายังไม่ตายอีก เนี่ยตายแน่อู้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 ถอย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  ถอยก่อนถอยถอยก่อน อืม ไอ้ด้านบนนั้นยังไม่ตายอีกนะ มีหลายคนเล่นกันด้านบน อืมเกาะหนักแล้วจะช่วยอะไร เกาะหนักแล้วจะช่วยอะไรช่วยอะไรเหรอช่วยอะไรเหรอ เฮ้ยแม่งหนาจริงเกาะ โอ้ ไอ้ดง อย่ากวนเขายิงกันอยู่ฮะ อย่าอย่ากวนอย่ากวนเขายิงกันอยู่ อะไรเอ้า ยิงยิงมั่วแล้วเนี่ย จุดจุดนี้ เฮ้ยระเบิด บึ้ม <laughs> อย่าบึ้มอย่าบึ้ม เฮ้ยเห็น อืม เก่งใจเลยนะ เอ้า ด้านหลังก็มาด้านนี้ก็มา ไปข้างในดีกว่า เออ ฟอร์คเนอร์เดลี่ทูเบย์เอ้ยโหลดเป็นแป๊บเดียวเองเหรอ ฟอร์คเนอร์ เอ้าว้าว ไม่อยู่นี่ เดี๋ยวเมื่อกี้เกมเซฟ ว้าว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  เฮ้ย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  อืม ชั้นบนมีอะไรไหม เอ้ยอืม อ้าวอ้าวถอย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  ถอย ยัดเข้าไป เออตรงนี้ไม่มีอะไรใช่ไหม ตีตรงนั้นเพียบเลยเพียบเลยเพียบเลย ชุดเกราะด้วย เอ คนปืนฝั่งตรงข้าม มีด้านล่างอีก กระจุกเลย โอ้โอ้ เพียบอยู่กันเพียบ กระสุนเราไม่พอแน่ๆเลย แพ้จำนวนอะ แพ้จำนวนของมัน ลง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  ตามเพื่อนเราเดี๋ยว โอ้อยู่นั่นอยู่นั่นเลยนะ ก็เราจะไปแล้วก็ไปตามเนี่ย มานี่ อะไร โอ้อยู่กันเป็นดง เหมือนเป็นดงโอ้โหอยู่กันเป็นดงระเบิดอีกอะไรวะเนี่ย อืม แพ้จำนวน เฮ้ยเฮ้ยเห็นหัว เห็นนะทำอะไรอยู่อ่ะ อืม อ๋อเออเดี๋ยวใช้ปืนของเราเดี๋ยว สี่ร้อยเก้านัดรีโหลด แล้ว อะไรวะ อืม อะไรโอ้ระเบิดระเบิดโอ้โอ้ระเบิดเจ็บเลย มี damage
They're pulling back! Stay sharp! It could be a trap!
เดี๋ยวนะ
Stay close, let's go!
มามามาโอ้โหเป็นดง เอาระเบิดไป อืม คุณเป็นดงงี้ เอาเพื่อนบังอยู่ได้ การบนปืนกลหนักอ้าวแพ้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 ปืนกลหนัก อ๋อเข็นเป็นกำบัง ฉลาดเว้ย เออฉลาด อ้าวนัดเดียวล้มเลย อ๋อรถระเบิดใส่ เอออนาถโคตรรถระเบิดใส่ เดี๋ยวรู้เลยตรงนี้คืออะไร อ้าเจอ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 นี่เจอนี่เจอนี่ใช่ไหม ต้องเจอไอ้นี่โอ้ย แพ้จำนวน ยิงเล่น ตีกระสุน อืม อ่ะเพื่อนมาช่วยช่วยเข็นใช่ไหม จัดมาเป็นกำบัง คนปืนตายแล้วคนหนึ่ง เอ๊ะนอกจากการคนปืน บิชิงบิชิงด้วยส้นทีนะ ปกติก็ต้องใช้บิชิงชาร์จนี่ใช้ส้นทีนเป็นบิชิงชาร์จ อ๋อ โอเคให้รอให้รอ มามาหมอบสินะ ให้ย่อ เห็นรถถังฝั่งตรงข้าม รถถังฝั่งเราจัดการเอง ยิงยิงผู้หวังผลยิงยิงยิงผู้หวังผล ยิงผู้หวังผลมันจะพังแล้วพังแล้วรถถัง มาไปไหนต่อ ลงไปเลยใช่ไหม ไปไหนต่อ มันมี เจ็ดเมตรมันมาให้ไปไหนวะ โอเค ไปเก้าสิบเมตรลง ลงมาพวก ไปเก้าสิบเมตร เกมมีฮอมารับ เปิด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 ไปไปไปขึ้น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 อ่า cutscene นะ อีกตอนนึงแล้วกันนะครับ รอสักครู่ มาแล้ว ยู เอ็ม ซี เหมือนเดิมครับ
Marines, we have a possible fix on al-Assad in the capital city. First Battalion is
เข้าเมืองทีนี้เข้าเมือง
Intel gathered by S A S indicates that al-Assad may have a
อัลอาซาดเออคนนี้ที่สังหารประธานาธิบดีของเราอัลอาซาด
Force recon and wild
อืม
have taken out most of the air defenses, but al-Assad's ground forces still pose a serious threat.
Looks like we're rolling in with everything we've got. We get al-Assad, we end this war right here, right now. Lock and load, Marines.
มา อืม จัดมา จะเป็นคนปืนนี่หว่า อยู่บนฮอ โอเค มา กระสุนใส่และจัดการยิง อ๋อ ปืนกระสุนไม่จำกัด แต่ว่ามีโอเวอร์การ overheat อันเนี้ย อันนี้มัน overheat ต้องยิงอย่างประหยัดแต่ว่ามันการ overheat เออ อยู่บนนั้นว่ะอ๋อได้เล่นสักทีอืมรถถังเฮ้ย บนนั้น บนตึก ใครวะบึ้มไปซะ รถถังเหรอแล้วไง ใครวะเฮ้ย ใครวะ ใครถือ อาร์ พี จี บนนั้นวะ
Command, this is Outlaw two five. Infantry is making a run for it. We are clear to Land, over. Uh, roger that. Okay. Bachelor two seven, let's get those Abrams to the front. Outlaw, this is Command. Unload half your chalk here and take the rest two clicks west. We need you to evac an advanced team headed down to the city.
แพ้ overheat อ๋อปืน overheat
Roger that, Command. Outlaw two five is en route.
อ่ะ
Marines, listen up. One of our forward recon teams has gotten pinned down and needs our help.
อ๋อปืน overheat อีกแล้ว เพื่อนเราครับถ้าขนาดเราสองไม่มีชื่อขึ้นคือ
Outlaw, this is Deadly.
จัดการให้หมด
Returning to base to refit and refuel.
ถล่มบ้านไม่เลย
You're on your own for now, two five.
ยิงมันไปปืนฮีทเลย
Advanced team is pinned down in a hot area. They're popping green smoke to indicate their position.
ถล่มบ้าน ถล่มบ้าน บ้านบึ้มซะ
Roger, we have a visual.
เกโซนสีเขียวคือโซนที่มีพวกเราอยู่ครับ เราต้องลงด้วยพื้นแล้ว เคต้องเดินเท้าด้วยพื้นแล้ว มา
Watch for friendlies near the cloud of smoke.
เราต้องเดินด้วยพื้น
Let's get our boys evac and get the hell out of here.
เราต้องเดินเท้าแล้ว อ้อ โอ้ฉากนี้กินเครื่องมากเลย frame rate ตก
Three minutes.
ใช่ดีเล่นเกมพวก เอฟ พี เอส frame rate ต้องเกินร้อยแต่เมื่อกี้ frame rate ผมเหลือเก้าสิบเนี่ย
Watch for friendlies near the green smoke on the second floor.
เอ้ย อ่า
Let's get our boys out of there. Move!
มันกว่า Battlefield อีกอะ เอ้า เดี๋ยวไหมวะโทษทีนะ เพื่อนเราครับ เออ เฟลอะยิงกับตันทีม ตายแล้วนะ โอเค เฮ้ย อ่า ไอ้นั่น นั่น ปืนกล ปืนสั้นครับ เสียงแป๊ะแป๊ะแป๊ะโคตรเพราะเลย เสียงโคตรเพราะเลย แป๊ะแป๊ะแป๊ะ สาม สอง เอ้า ลูกเกี้ยง ไม่ใช่ลูกเกี้ยงดิ ระเบิด ขนาดปืนสั้นนะเนี่ย เกมเนี้ย พูดตรงๆ ขนาดปืนสั้นในตึก
Fire! Hold your fire! Friendly's up
นะ จริงๆนะ คือมันแป๊ะแป๊ะแป๊ะ เสียงเพราะด้วย แป๊ะแป๊ะแป๊ะ <laughs> ปืนสั้น แป๊ะ เอ้ย ยิงไม่ได้
So you're all right out of here? We're in, Captain. Let's move
ลงไป
regroup.
เห็นเป็นปืนกล
This is Deadly. Refueled and fully loaded.
อ๋อ
You guys miss me?
ไม่ดีแล้ว ไอ้ดี
Move out, let's go,
กด เอ่อ อ้อมไป แล้วก็ สไลด์มาอย่างเท่แต่โดนยิงตาย โอ้ เอ้นั่นใครวะกัปตันกัปตันทีมเอ็กยิงแล้วก็ เฟล เออ อ่า ปืนกลหนักเลยนะ ให้ reload แล้วไม่ต้อง คนจริงไม่ reload ให้ reload auto อะไรเห็นหัว สามร้อยนัดสุดท้าย ระเบิด อืม อืม ระเบิด เอ๊ะ ใช้ปืน เอ็ม เก้า มา ก็บอกเลย <coughs> มาขึ้นมา ฮะ มาแค่นี้ พาคนกลับ เออดี
Outlaw, be advised, we have a situation here.
โอเคมาเป็น คนปืนเหมือนเดิม
Over. Go ahead, Command. Over. SEAL Team six has located a possible nuclear device at Al-Assad's palace to the west. Nine teams are on the way.
เจอใครสาด ให้หมด
Until the device is verified safe, all forces are to fall back to the east.
สาดหัว
Over.
We're hit, we're hit. I've lost the tail rotor.
อ้าวโดนยิงโดนยิง อ้าวอ๋อ
Mayday, mayday, this is Deadly going in hard. We're going down.
We have a Cobra down. I repeat, we have a Cobra down.
หาต้องลงไปรับคนนั้นอีกเออเออที่สบายใจ
Deadly, this is Outlaw two five. Come in, over. Command, I've visual on the crash site. I see small arms fire coming from the cockpit. Request permission to initiate search and rescue.
เจอใคร วิ่งอยู่ต่อยให้หมด
Over. Copy two five, be advised, you will not be at a safe distance in the event that nuke goes off.
ใครอยู่ ตรงนั้นสอย
Do you understand?
เฮ้ยใครวะ
Roger that. We know what we're getting into. All right, two five, it's your call. Retrieve that pilot if you can. Out. Deadly, do you copy? What's your status? Over.
I'm here! Keating is K I A!
เออ ต้องลง
Moving in fast!
เฮ้ยต้องลงอีกแล้ว
Down here.
Hold on, we're coming.
เออฮะ ไป
Be advised, two five, hostiles advancing parallel southwest of your position towards the
โอเคต้องต้องไม่ ไม่เอาคนนั้นภายในหนึ่งนาทีโคตรกดดันเลย
Got ninety seconds, Jackson.
หนึ่งนาทีนะ
Get the pilot. No one gets left behind.
โอ้กลาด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 
Jackson, pull her out of there.
กลาดกระสุนละงานเนี้ย
Get back to the L Z. Do it.
F มา ขึ้นมา กัปตันผู้หญิงซะด้วย
We'll hold down these corners. Go!
ไป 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 เร็วโอ้เดินโคตรช้าเลย เอ้ย เร็ว ขึ้นมาอ๋อโอเค
Nuclear threat of the capital. Proceed to the minimum safe distance until the all clear is
เพื่อนขึ้นมาเร็วๆดิ ยิงยิงอะยิงสกัด ยิงสกัด อืมปืนเสียงโคตรเพราะ แถมแถมแถม
All U S forces be advised. We have a confirmed nuclear
แถมระเบิดอีกลูกหนึ่ง
Teams are on site and attempting to disarm.
เอา
I repeat, we have a confirmed nuclear
อ๋อนิวเคลียร์พบนิวเคลียร์เมืองคูระเบิดสะเก็ดนิวเคลียร์โอ้โหเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเอ้ยจับจับจับไว้โอ้โหโดนสะเก็ดนิวเคลียร์โอ้นิวเคลียร์อยู่ในเมืองแล้วไงต่อโอเคตอนนี้ขอลาก่อนสวัสดีครับ